ครับวันนี้ได้ปิดตาหลวงปู่ศุขมาแล้วครับ เป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ เป็นพิมพ์ปุกตาปิดตาอุกข้างนะครับนี่ อุกข้างนะ นี่เป็นอุขึ้นนะครับ แล้วก็อุลงนี่ อุยันอุนะครับก็จะติดซุ้มนะครับ ซุ้ม สองฝั่งเลยจะติดซุ้มนะครับ อันนี้คือมวลสารนะครับนี่มวลสารเป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ อันนี้สวยสวยเก่า ตามกาลเวลานะครับ มวลสารก็มีผงพุทธคุณนะครับเกสรดอกไม้108นะครับ แล้วก็ผงวิเศษ จากการเขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ นี่การบวกลบ แล้วก็มาเป็น ผสมผสานกันก็มีดินโป่ง ที่เอามาจากป่าดงดิบนะครับ แล้วก็ผสมด้วย น้ำยารักเป็นตัวประสานนะครับ นี่เห็นไหม ชัดไหมผมถ่ายไม่ค่อยกล้องไม่ค่อยชัด เนี่ยมวลสารขึ้นนะครับแล้วก็ตามกาลเวลานะครับก็คือน้ำว่านก็จะออกมา แล้วก็มีตอนนี้หลังยันนะครับ ยันหลวงปู่นะครับเขียน จานนะครับเป็นยันเขาเรียกว่ายันพุทธ อุดมนโลกนะครับ เนี่ยเห็นชัดไหม นี่ครับเป็นจานนะครับหลวงปู่จะจานอย่างนี้เป็นยันพุทธแล้วก็ม้วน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 เขาเรียกว่ายันพุทธอุดมนโลก นี่รอยบีนะครับ ใช้มือกดมา นี่ขอบข้าง ลงกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมไล่เนื้อให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เก่าจริงนะ มวลสารชัดเจนนะครับเนี่ย พวกผงเกสรพวก ดินโป่งประช้า ก็มีนะครับ นี่เศษมวลสารนะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนเลย น้ำว่านเริ่มออกแล้วนะครับ โอ้องค์นี้สวยมากหลังยันนี่ผมให้ดู ข้างนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดอยู่ที่ 3,500 นะครับ ไม่แพงนะครับแบ่งปันกันไป โอเคนะครับ